สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูต๋องป.4 เช่นเคยนะครับพบกับครูต๋องนะครับ วันนี้ครูจะมาทำหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับในหัวข้อเรื่องคำนามหรือ noun ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ คำนามภาษาอังกฤษมีมากมายหลายประเภทนะครับขึ้นอยู่กับว่า จะแบ่งออกเป็นอย่างไรบ้างนะครับในที่นี้ครูจะมาจับมาแยกแบ่งเป็นคู่ๆนะครับมาดูคู่แรกกันเลยคำนามคู่แรกก็จะเป็นคำนามทั่วไป common noun กับ คำนามเฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า proper noun นั่นเองนะฮะ โอเคคำนามทั่วไปคำนามทั่วไปคืออะไร คำนามทั่วไปก็คือคำที่ใช้แทนคนสัตว์สิ่งของสถานที่ทั่วๆไปไม่เป็นการเจาะจงใช่ไหมครับอย่างเช่นถ้าเป็นคนก็จะเป็นคำนามที่ใช้กับ ที่มาใช้แทนคนก็จะเป็น boy girl man woman father mother อะไรใช่ไหมครับถ้าเป็นสัตว์ล่ะสัตว์ก็จะเรียกขึ้นมาเลยครับเป็น cat dog bird lion tiger อันนี้จะเป็นคำนามที่ใช้แทนสัตว์ใช่ไหมครับถ้าเป็นสิ่งของล่ะสิ่งของก็จะเป็น car pen map bed อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ pencil table ได้หมดเลยใช่ไหมครับถ้าเป็นสถานที่ก็จะเป็นอะไร church ใช่ไหม church แปลว่าอะไร โบสถ์ใช่ไหมครับ school post office หรือ police station ใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นคำนามทั่วไปหรือ common noun นั่นเองส่วนต่อไปก็จะเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงคำนามเฉพาะเจาะจงคือยังไง เจาะจงก็คือ คำ เป็นชื่อของคนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ต่างๆนั่นเองใช่ไหมครับจะเป็นชื่อเลยอันนี้จะเฉพาะเจาะจงลงไปว่าเป็นอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นคนก็จะเป็นอะไรชื่อคนก็จะเป็นแซมสมิธใช่ไหมเดวิดเบคแฮม ออมสินหรือกิติชัยหรือโบหรือปอยฝ้ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับใช่ไหมครับอันนี้คือ คำนามเฉพาะเจาะจงคือชื่อของคนชื่อของสัตว์สิ่งของสถานที่อย่างเช่นเป็นสัตว์ก็เป็นซิมบ้าอย่างนี้ใช่ไหมซิมบ้าจากละครเรื่องอะไรซิมบ้าเป็นชื่อของอะไรของสิงโตหรือเปล่า ในเรื่องอะไรนะ The Lion King ใช่ไหมครับอย่างเช่นชื่อว่าทอมเจอรี่อย่างเงี้ย Tom and Jerry อย่างเงี้ยใช่ไหมบัดดี้อย่างเงี้ยเป็นชื่อของสัตว์ใช่ไหมครับถ้าเป็นสิ่งของล่ะอย่างเช่นโตโยต้าอย่างเงี้ยเป็นชื่อของอะไรครับ เป็นชื่อของ รถยนต์ใช่ไหมลักก็จะเป็นพวกอะไรสบู่ลักใครใช้สบู่อะไรบ้างก็ว่าไปซัมซุงเนี่ยก็เป็นชื่อของอะไรนะเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรใช่ไหมครับโซนี่หรือเป็น Apple อย่างเงี้ย โทรศัพท์ Apple อย่างเงี้ยใช่ไหมครับเป็นชื่อของสิ่งของ สถานที่ก็จะเช่นอะไร ลอนดอนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับลอนดอนคือชื่ออะไรเมืองหลวงของประเทศไหนอังกฤษใช่ไหมครับโตเกียวอย่างเงี้ย เป็นเมืองของในประเทศญี่ปุ่นแคนาดาก็จะเป็นชื่อประเทศอิตาลีอย่างเงี้ยอุทัยธานีอุทัยธานีเป็นชื่ออะไร จังหวัดใช่ไหมครับบ้านบุงอันนี้ก็เป็นบ้านบุงใช่ไหมเป็นชื่อของสถานที่เลยนอกจากนี้แล้ว ยังมีนะครับอันนี้ยังมีไม่ใช่ยังมือนะครับยังมีชื่อองค์กรต่างๆเช่นอะไรต่างๆนานาว่าไปอย่างเช่นคำว่าเดือนวันเดือนวันหยุดอย่างเงี้ยสิ่งก่อสร้างหรืออื่นๆอีกมากมายเพื่อ ให้เห็นชัดเจนอย่างเช่นคำว่าอะไรได้บ้างชื่อองค์กรต่างๆก็อย่างเช่นอะไร บ้านไร่ district อย่างเงี้ยใช่ไหมครับบ้านไร่ district คือ อะไรนะที่ว่าการอำเภอบ้านไร่Monday ก็จะเป็นวันใช่ไหมครับอันนี้คือเป็นคำนามเฉพาะเจาะจงลงไปเลยว่าเราพูดถึงอะไรนั่นเอง ต่อไป ไปดูคู่ต่อไปคำนามเขาแยกตามไหนแยกตามที่ว่าเป็นคำนามที่นับได้กับคำนามที่นับไม่ได้ใช่ไหมครับเป็น countable noun and uncountable noun ไปดูอันแรกคำนามนับได้มันยังไงเราจะรู้ว่ามันนับได้ไม่ได้ไปดูความหมายมันคือนามนับได้ก็คือนามที่นับได้เป็นตัวตัว เลยใช่ไหมครับเวลานับก็จะนับตัวของมันเลยมีหลายชิ้นส่วนประกอบกันอะไรประมาณนี้ เช่น cat ใช่ไหมครับแมว boy เด็กผู้ชาย pen ปากกาอย่างนี้เราสามารถนับได้ใช่ไหมว่าปากกากี่ด้ามกี่อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับเด็กกี่คนแมวกี่ตัวนับเป็นตัวตัวไปได้เลยส่วนอันที่2ก็จะเป็น uncountable noun ใช่ไหมครับ uncountable noun ก็จะเป็นคำนามที่ไม่สามารถนับได้ แต่เราก็ยังมีวิธีการนับอยู่ดีนี่แหละอย่างเช่น คำนามที่นับไม่ได้คืออะไร ไปดูความหมายมันก่อนคำนามที่นับไม่ได้คือนามไม่สามารถนับตัวของมันได้ แต่เราจะนับได้ต้องทำไงต้องนับภาชนะที่บรรจุหรือว่าอย่างอื่นแทนนั่นเองอย่างเช่นอะไรบ้างนามนับไม่ได้ก็คือ water แปลว่าอะไร water คือน้ำใช่ไหมครับ milk milk คืออะไรนม sugar sugar ก็จะเป็นน้ำตาล ข้าวอย่างเงี้ย rice ใช่ไหมครับเป็นต้นเราสามารถที่จะทำให้มันนับได้ไหม ทำให้มันนับได้ถ้าเราเอาน้ำมาใส่ขวดเราจะนับอะไรของมันนับภาชนะที่บรรจุใช่ไหมครับก็จะเป็น one bottle of water ก็จะเป็นน้ำ1ขวดอะไรประมาณนี้หรือว่านม1กล่องใช่ไหมครับไปดูการ แยกประเภทคำนามคู่ที่ 3 กัน ก็จะเป็นคำนามเอกพจน์และคำนามพหูพจน์ singular noun and plural noun ใช่ไหมครับ อันแรกนามเอกพจน์เป็นยังไง นามเอกพจน์ก็คือมีอย่างเดียวสิ่งเดียวนั่นเอง ก็เป็นอย่างเช่นอ่ะหมายถึงนามที่มีจำนวนเดียว คนเดียวตัวเดียวอันเดียวแห่งเดียว อันนี้น่าจะพูดถึงว่าคนสัตว์สิ่งของแล้วแหละใช่ไหมครับ คนเดียวก็จะเป็นอะไร a man อย่างเงี้ย a doctor a cow ใช่ไหมวัวตัวเดียว a tiger เสือตัวเดียว a house บ้านหลังเดียว a fan อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ แฟนคืออะไร พัดลมใช่ไหมครับ ไม่ใช่แฟนที่เราไปจูจีดูดีกันนะ แฟนคือพัดลม a station ใช่ไหมครับ a temple วัด วัดเดียว ใช่ไหมครับ อีกอันนึงก็จะเป็นคำนามพหูพจน์คืออะไร คำนามพหูพจน์ก็มีตั้งแต่2สิ่งขึ้นไปใช่ไหมครับ หมายถึงนามที่มีหลายจำนวน ก็ตั้งแต่2สิ่งขึ้นไป อย่างเช่น a man เราจะทำให้มันเป็น plural noun ได้ไหม ทำได้ มันก็คือการเปลี่ยนรูปไปเลยจากคำว่า man เปลี่ยนรูปเป็น men ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นตั้งแต่2คนขึ้นไป doctor อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ doctor อันแรกคือ a doctor อันนี้เขียนว่า doctor เติม s แสดงว่าไม่ใช่คนเดียวแล้วล่ะ ถ้าเกิดเป็นคนเดียวจะไม่มีการเติม s ใช่ไหมครับ a cow ก็เปลี่ยนเป็น cows ใช่ไหมครับ อันนึงก็จะเปลี่ยน tigers เป็น house ใช่ไหม เป็น fan station temple ต่างๆ นานา ก็ว่าไป โอเคไหมครับ จบเรื่องคำนามก็ขอขอบคุณสำหรับการตั้งใจเรียน Thank you for your attention and see you again next time อันนี้เป็นคำนามจบแล้วครับ เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับนักเรียน เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย